ส่วนของเมืองทองนะครับ คุยสักหน่อยละกัน เมืองทองเองเนี่ยผมอยากจะพูดเรื่องของ อ่า ความอดทนในช่วง สามปีกว่าที่ผ่านมานะครับกับมาริโอยูรอฟสกี้ จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้แย่นะครับ ในเรื่องของรูปแบบคอนเซปต์วิธีการเล่น แต่มันแย่ที่การเสริมทัพ ในสามปีกว่าที่ผ่านมาครับ มันทำให้ไม่ได้ ผลการแข่งขันที่ต้องการตามวิธีการที่มาริโออยากได้ เรื่องนี้ต้องแชร์คนละครึ่งครับ ก็คงไม่ใช่ความผิดของใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ต้องกล้าพูดกัน เพื่อให้แฟนฟุตบอลได้เห็นในอีกแง่มุมหนึ่ง วันแรกที่มาริโอมาทำประสบการณ์ไม่มี มาริโออยากทำ เมืองทองไม่ได้มีงบประมาณในการจ้างโค้ชแพงๆเข้ามา เห็นตรงกันทุกอย่างทำงานได้จบ มาริโอรู้จัก ดี เอ็น เอ ของเมืองทองดีเป็นอดีตผู้เล่น รู้ว่าสไตล์บอลเมืองทองชอบอะไร ชอบการบุก เดี๋ยวทำให้ เรียนรู้ซึ่งกันและกันโค้ชไม่มีประสบการณ์บอร์ดบริหาร เออต้องการลดงบประมาณ save หน่อยลองเสี่ยงเว้ย เพราะมีดาวรุ่งหลายคนที่มาริโอนั้นคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะก่อนหน้าที่จะขึ้นมาทำตรงนี้ก็ทำบอลเยาวชนมาแล้วมาริโอตะเวนดูบอลมาตลอด ดูเยาวชนในข่ายของเมืองทองมาตลอด เพราะก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะขึ้นมาคุมชุดใหญ่ หน้าที่คือกะว่าทำบอลเด็กปุ๊บแล้วสเกลไปแล้วรอเวลาที่พร้อมถึงจะขึ้นแต่เมื่อมันต้องขึ้นมาเร็วปุ๊บ มาริโอก็ ใส่ไฟในตัวเองเลยครับสิ่งที่อยากได้ วิธีการเล่น ในแบบที่เราเห็นกันคือการสร้างเกมจากแดนหลัง แล้วก็แก้เพรสซิ่งดีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนั้น คู่แข่งยังไม่รู้ว่าอ๋อวิธีการชัดเจนของมาริโอเป็นแบบนี้ มันก็ ดูสวยงามและดูมีความหวัง อยู่ในช่วงปีแรก ช่วงเลขสองครึ่งทางแรก องค์ประกอบทีมตอนนั้นก็ยังดูไม่แย่ ก็ยังไปกันได้เรื่อยๆครับ และก็มองถึงความหวังว่าเฮ้ยจบแบบนี้ได้ ช้อยต่อมาที่บอร์ดบริหารต้องทำ คือเสริมตัวให้เขาครับโดยที่เขาต้องมีโอกาสได้เลือกตัวเอง แต่ในเมื่องบประมาณมัน ไม่ได้เพียงพอขนาดนั้น และบอร์ดบริหารส่วนใหญ่เนี่ย ของเมืองทองช่วงหลังเนี่ยคนที่สเกาดูตัวก็แน่นอนแหละทางฝั่งของคุณโรดิซึวาจาเขาดูแล้วพี่เป้ ก็ในเมื่องบประมาณมันไม่ได้เพียงพอเหมือนสมัยยุคก่อนๆตัวที่มาเราก็เห็นกันอยู่ครับในช่วงที่ผ่านมามันยังไม่สุดมันก็ดีอยู่ช่วงนึงแล้วมันก็ไม่ดีนะครับเพราะมาตรฐานนั้นไม่ได้ เมื่อจิ๊กซอว์ตรงนี้ มันไม่มาเติมเต็มทุกตำแหน่ง เมืองทองก็ได้เพียงแค่ประคอง ซึ่งบอลของมาริโอเป็นม้าตีนปลายเพราะอะไร เพราะว่าคุณเก็บตัวเร็วไม่ได้เพราะงบประมาณคุณไม่สามารถเก็บตัวก่อนเบื้องต้นได้ เนื่องจากอะไรครับกว่าจะจบกับสปอนเซอร์ได้ ปีนี้งบประมาณจะเท่าไหร่วะ จะมีสปอนเซอร์ค่าหน้าอกไหมอยากจะหาเจ้าใหม่ แต่ก็ไม่ได้ เออเจ้าเก่าเขาจะคิดยังไงอีกอ่ะก็ว่ากันไปแม้แต่เสื้อเนี่ย คุณลองดูสิว่าเมืองทองกว่าจะเปิดตัวเสื้อได้กว่าจะขายเสื้อได้ แล้วล็อตแรกของเสื้อแฟนบอลได้ซื้อเมื่อไหร่ นี่คือการทำงานที่เป็นปัญหาของฟุตบอลไทยทุกทีมนะครับ ไอ้ที่เปิดตัวเสื้อช้าๆกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ผลิตลายเสื้อไว้นะครับบางทีมันคิดไปแล้วแต่มันจบกับสปอนเซอร์ไม่ลงครับว่าเฮ้ยเจ้านี้จะต่อไม่ต่อเพราะบางทีมเนี่ยสปอนเซอร์ผูก สองสาม ปีจบแต่บางทีมสปอนเซอร์ มันผูกกันปีต่อปี หลังจากนั้นครับ พอมันเริ่ม มีปัญหาตรงที่ว่าจิ๊กซอว์มันไม่ครบ ผลการแข่งขันมันก็เริ่มจะไม่ได้แล้ว แต่มาริโอมาเป็นม้าตีนปลายจากการที่เฮ้ยมันเริ่มลงตัวมากยิ่งขึ้นร่างกายนักกีฬาดีขึ้นช่วง สี่ห้า เกมแรกเหมือนในคล้ายใช้ pre-season ไปก่อน มันก็ไปจบในฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งฤดูกาล แต่ฤดูกาลต่อมา ไอ้ช่วงสำคัญที่เนี่ยก่อนจะจบกันตรงเนี้ย ไม่ได้ผู้เล่น ไม่เป็นไร ลองเอาตัวที่เป็นของดีราคาถูกเอามาก่อนเผื่อได้จิ๊กซอว์ที่ดี เอามาก่อนขอให้ครบ ปรากฏว่าเลกแรก เนี่ยที่เพิ่งแข่งขันกันเนี่ย ตัวต่างชาติไม่ครบครับ แค่ไม่ครบก็แย่แล้วตัวที่เอามา แน่นอนเอามาแล้ว ยังต้องปรับ ร่วมกับ ตัวเก่าที่มีอีกเพราะว่า มาในช่วงเวลาที่ ลีกใกล้จะเปิดแล้วกว่าจะลงแท็กติกได้ต้องทำร่างกายอีก มีหนำซ้ำไอ้ตัวเก่าที่ควรจะต้องต่อเนื่องจากการทำงานกับมาริโอมา สองปีกว่าสามปี ก็ย้ายออกหมด วัฒนากรสวัสดิ์ละครไปก่อนบุญทวีเทพวงศ์สุพรปีนากาตาโพ ซึ่งเป็นโจทย์ที่เมืองทอง โดนโจมตีมาตลอดครับเรื่องของแบ็ค ว่าอยากให้ปงให้เปลี่ยน นะครับ บอกว่าชุดนี้ยังไม่ได้แต่เอาจริงๆนะครับพอเปลี่ยนไปแล้วเป็นยังไงอ่ะ มันก็หาตัวอื่นที่ดีกว่านี้ไม่ได้ครับเพราะตัวที่ไปแต่ละทีมไปอยู่ทีมใหญ่กันหมดเพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ องค์ประกอบโดยรวม ถ้าคุณรักษาจิ๊กซอว์ไว้ได้ แล้วคุณแค่เติมในจุดที่ต้องการเหลืออะไรไหมครับเหลือต่างชาติแค่อย่างเดียวครับ ตัวไทยที่เอาเข้ามาอย่างเอกนิษฐ์สุดท้ายแล้ว กลายว่าเป้าหมายสำคัญคือเมืองทองก็ต้องการส่งเอกนิษฐ์ไปเล่นญี่ปุ่นเพื่อทำกำไรอยู่แล้วในการซื้อขายเป็นธุรกิจไป นี่ก็คืออีกหนึ่งโจทย์ที่ สร้างทีมมาแล้วเสร็จปุ๊บ ถ้ามีการซื้อขาย ทางเมืองทองก็ต้องเอาเงินไว้ก่อน มาริโอก็ คงทำงานต่อเนื่องยาก นี่คือมุมในเชิงการทำงาน บริหาร มาริโอเงินเดือนไม่เยอะครับ ตอนอยู่เป็นโค้ชก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับซึ่งไม่เกินแสนห้าแน่มาตรงนี้ผมว่าก็ไม่เกินเหมือนกัน ซึ่งมาริโอก็แบ่งรับแบ่งสู้เพราะแลกกับประสบการณ์ เฮ้ยได้ทำทีมใหญ่ด้วยได้ทำทีมที่ต้องการทำด้วย แล้วก็มีโบนัสในการชนะซึ่งช่วงที่ชนะติดๆกันเนี่ย โบนัสก็เยอะนะครับ พูดถึงสภาพการเงินของเมืองทอง อ่ะคนก็บอกว่าเฮ้ยมีปัญหานะครับเงินออกตรงไม่ตรงหรือเปล่ายังไงล่าสุดเนี่ย ยืนยันชัดเจนมาแล้วนะครับว่าก่อนอันนี้อาจจะเคยมีช่วงโควิดอะไรก็ว่าไปแต่ณตรงนี้เนี่ยเงินออกตรงนะครับเงินเดือนออกตรงนะครับแต่เรื่องของ โบนงโบนัสในการยิงประตูหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ย อาจจะมีปัญหาอยู่ ส่วนในเคสของวิลเลียมพ็อป สรุปที่ผมบอกไปเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่ากำลังใจนักเตะดีเยี่ยมและไม่ได้มีการเล่น แบบไม่เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนซึ่งเจริญศักดิ์วงกรก็ได้สัมภาษณ์หลังเกมไปแล้วนะครับว่า ยังไงก็ยัง support มาริโอเพราะก็เอาวิธีการของมาริโอมาใช้อยู่ เล่นยุคไหนก็เต็มที่หมดแต่ผลการแข่งขันมันไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากรายละเอียดจิ๊กซอว์ในสนามครับการเสริมทัพตัวนักเตะผู้เล่นต่างๆมันไม่ได้ตอบโจทย์อย่างที่โค้ชต้องการ มุมนึงของบอร์ดบริหารก็เข้าใจว่าเอออยากจะให้แหละแต่ตังค์มันไม่มีตังค์มีก็จะให้นะครับก็ทำไปก่อนแบบนี้ มันก็ต้องมาลุ้นว่าโค้ชจะเอาตัวรอดยังไง ซึ่งถึงวันหนึ่งมันก็ต้องมีทางตันครับเพราะ ตัวใหม่ไม่มาตัวเก่าก็ออกไปอีก มันจะไปไหวยังไงล่ะครับ และความทนทาน ในรอบนี้คือถ้ายังทนต่อไปได้ มันก็อาจจะกลับมาในลูปเดิมได้คือจบหัวตารางก็คือเศร้าตอนต้นแฮปปี้ตอนปลาย แต่ปีนี้อาจจะไม่ใช่แบบนั้นครับ ซึ่งผมว่าเขาก็ตีโจทย์กันถูกเหมือนกันครับ เพราะเกมสำคัญกับ บี จี ปทุมเนี่ยที่เป็นเกมนัดสุดท้ายของมาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยจริงๆมาริโอไม่ได้ลาออก หลังจากเกมจบแต่มาริโอ เดินไปลาออกที่สยามสปอร์ต นะครับ คือแสดงสปิริตรับผิดชอบเพราะว่ามันมีการพูดคุยกันในเคสสำคัญก็คือการหายไปของชงโค้ชบิลงครับ ซึ่ง ทีมบอร์ดบริหารก็คงมองว่าเฮ้ย เล่นกับ บี จี เกมนั้นเนี่ย คือคุณจะมีหลังไทยล้วนไม่ได้ นะครับ มันเสี่ยงแต่มาริโอยังเชื่อมั่นในแนวทางแล้วส่งหลังไทยล้วนลงไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นจุดเปราะบางจุดอ่อนที่ทำให้โดนถล่มในเกมนั้นด้วยนะครับ รูปแบบการเล่นของมาริโอยังชัดเจนเสมอครับฟุตบอลของเขาเป็นยังไง แต่ว่า ประสบการณ์ของมาริโอครับ ก็คือส่วนหนึ่ง ในมุมหนึ่ง ที่ทำให้ถึงจุดทางตันตรงนี้ บอร์ดบริหารเติมเต็มให้ไม่ได้อย่างที่ผมบอกหมดละ แต่ในมุมของมาริโอถ้าจะเอาตัวรอดให้ได้คือคุณก็ต้องทำบอลมีผลการแข่งขันด้วยกับสภาพทีมที่คุณมีองค์ประกอบและมีจิ๊กซอว์อยู่ แต่มันมีความขัดแย้งกันอยู่ระหว่างปรัชญาคอนเซ็ปต์ที่เขาอยากจะทำว่าเฮ้ยกูจะสร้างทีมแบบนี้ แล้วกูอยากได้นักเตะสเปคนี้เข้ามาถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาตัวที่มีและทำให้มันได้แบบนี้ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะประสบการณ์ของมาริโอมันยังไม่สอนนะครับว่ามันต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ไปก่อนและผมบอกเลยว่าเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ของเขาครั้งใหญ่แล้วเขาจะกลับมาในภาคใหม่เนี่ยถ้าเขาอยู่ในทีมที่มีองค์ประกอบเสริมทัพให้เขาได้ฟุตบอลของมาริโอดุดันแน่นอนแต่ต้องมาพร้อมกับเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับ เพราะวันนี้เขาก็ยังใหม่ในอาชีพนี้แต่เขาได้ลองงานเร็วมาก ทั้งที่จริงๆเขายังไม่จบ Pro License เพิ่งเรียน A License จบมาหมาดๆด้วยซ้ำไป องค์ความรู้ของมาริโอยังไม่ได้เยอะในช่วงแรกที่เราเห็นทำเมืองทองแต่มันออกมาจาก ความ genius ของเขาในการเป็นนักเตะ เขาถึงรู้ว่าสถานการณ์แบบไหนต้องเล่นยังไงเพราะเขาเล่นแบบนี้มาก่อน มุมของมาริโอคือเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆครับ สิ่งที่เห็นฟ้องได้ชัดเจนก็คือ การยึดมั่นแนวทางมากจนเกินไป ในช่วงที่มันดีโอเคมันไปต่อแต่ช่วงที่มันแย่ การกลับมาของมาริโอคือการต้องขึ้นนำคู่แข่งเท่านั้น สังเกตได้ว่าบอลของมาริโอถ้าโดนคู่แข่งนำเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสในการกลับมายากมากนะครับ เพราะการแก้เกมต้องมาพร้อมกับประสบการณ์ และการตัดสินใจนะครับที่ค่อนข้างจะเด็ดขาด และยิ่งองค์ประกอบของเมืองทองไม่ได้มีตัวเปลี่ยน ที่สามารถลงไปทดแทนกันได้อีก มันก็ยิ่งทำให้การแก้เกมของมาริโอขาดประสิทธิภาพ นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็น นะครับ คือเขาก็เอาตัวรอดมาหลายต่อหลายเกมแล้ว last dance ของเขาเนี่ย คือมันเคยเกิดขึ้นมาจริงๆแหละครับ แต่บอร์ดบริหารนะครับฝั่งคุณโรนิซื่อวาจาเนี่ยพี่เป้เนี่ยก็ได้ห้ามปรามไว้ว่าเฮ้ย เราต้องให้เขาทำต่อเพราะไม่งั้นไม่รู้จะไปหาโค้ชตรงจุดไหนแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ นะครับยังพยายาม บอกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วมันต้องเปลี่ยน เพราะตอนนี้เห็นแล้วว่า รูปแบบที่มาริโอทำมันไม่สามารถไปต่อได้เนื่องจากว่าบอร์ดบริหารเองก็ไม่ได้มีงบประมาณในการเติมตัวที่มันควรจะเข้ามา support กับแท็กติก มันก็เลยกลายเป็นที่มาของการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ซึ่งมาริโอก็ยอมเดินออกมาด้วยนะครับ สิ่งที่เห็นชัดเจน อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ ที่จะต้องไปต่อทำไมนะครับ มาริโอ ถึงไม่เล่นแบบที่เมืองทองเล่นตอนนี้ มันเคยมีเกมที่มาริโอเล่นคล้ายๆเกมที่ เมืองทองชนะประจวบ ล่าสุดเนี่ยครับ ถ้าคุณจำได้คือเกมที่มันจะเป็น last dance นะครับ หลังจากนั้นจะดีอ่ะนั่นแหละวิธีการนั้นเขาเล่นแต่พอเล่นเสร็จปุ๊บเขาก็จะกลับมาเล่นในวิธีการเดิมของเขาที่เขาเชื่อมั่นอยู่ดี สรุปคือ มาริโอ รู้ครับว่าทำยังไงฟุตบอลเมืองทองถึงจะมีโอกาสได้ประตูผมว่าเขาเล่นบอลมาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าฟุตบอลต้องเล่นน้อยจังหวะ แต่ว่าเขาอยากจะสร้างวิธีการของเขาแบบนี้ มันก็เลยเป็นที่มาว่ามันอึดอัด อ่า กับการทำงานของเขาที่ผลการแข่งขันไม่ได้แล้วบอร์ดบริหารก็ แน่นอนถ้าผลการแข่งขันไม่ดี การจะไปขอสปอนเซอร์เพื่อต่อยอดเนี่ยมันก็ลำบาก มันไม่ใช่แค่ไปขอตอนจบฤดูกาลเท่านั้นอย่างน้อยเลขสองอะไรก็ต่อยอดกันได้ด้วย การมาของโค้ชอุทัยบุญเหมาะ ซึ่งทีมงานยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ออกไปเพียงแค่มาริโอคนเดียวและโค้ชอุทัยก็เคยอยู่ในทีมงานของมาริโอซึ่งโค้ชอุทัยอยู่มานานอยู่แล้วครับเขาเป็นลูกหม้อของทางเมืองทอง ใครจะมาใครจะไปแต่โค้ชไทยยังอยู่ นะครับซึ่งโค้ชไทยเพิ่งจบ pro license ด้วยแต่ด้วยบุคลิกนะครับหรือว่าภาพต่างๆที่เราเห็นในหน้าฉากเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเขา เขาเพิ่งจะมาออกหน้าออกตาตรงนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยไปทำพัทยาทำเทโรอยู่บ้างในช่วงหนึ่งนะครับ ก็ส่งไปตาม ภาคธุรกิจของเมืองทองที่ร่วมกับสโมสรที่ไปทำพันธมิตรให้เขา วันนี้ครับ ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับในการออกครั้งนี้ของมาริโอ เป็นการแสดงความรับผิดชอบในขณะที่การมาของโค้ชอุทัย โค้ชอุทัยก็เห็นปัญหาอะไรครับ อย่างที่มาริโอทำตอนที่มีประเด็นว่าถ้าผลงานไม่ดีจะโดนปลดนู่นนั่น ก็คือการเล่นฟุตบอลให้มันน้อยจังหวะลง แล้วก็ เล่นบอลยาวสลับบ้าง ซึ่งเราจำได้เนี่ยเกมของมาริโอตอนเจอบุรีรัมย์ที่คนบอกว่าโอ้แพ้บุรีรัมย์แน่ หลายคนน่าจะนึกภาพออกและเฮนรี่อเดเยก็ ลงเล่นเกมนั้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าจะพักบอลให้ซาดอยิงสักอย่าง เสมอหนึ่งหนึ่ง เกมนั้นมาริโอเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเลยครับจนบุรีรัมย์ก็ตั้งตัวไม่ติดเหมือนกันว่าอ้าว ไหนตอนแรกจะมาเซตบอลวะ บุรีรัมย์กะเดินขึ้นไปบีบเลยสุดท้ายเมืองทอง พอบุรีรัมย์ขึ้นไปบีบปุ๊บเตะยาวเลยครับมีตัวเป้าในการพัก โค้ชอุทัยก็เอาวิธีการนี้มาใช้ฟุตบอลมันก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ แต่ว่าด้วยความเป็นมาริโอยูรอฟสกี้ความเชื่อมั่นในตัวเองเขามีสูงความมั่นใจในตัวเองมีสูงครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ประสบการณ์ของเขาแก่กล้าเขาจะเป็นหนึ่งโค้ชที่น่าจับตามองนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะโตในฟุตบอลระดับไหนได้นะ แต่ผมเชื่อว่าเขาจะเป็นโค้ชที่ดีได้เลยนะครับ ในขณะที่เมืองทองตอนนี้ ภาพที่เคยสร้างมาแล้วคิดว่าให้เวลากับมาริโอ สุดท้ายวันนี้คุณยอมแพ้เองครับ ในภาคของบอร์ดบริหารคือคุณไม่ได้เติมผู้เล่นที่ดีเพียงพอมาให้ มันเลยกลายว่าฟุตบอลที่คุณอยากทำให้มันสวยงาม มันก็ไม่เกิด คุณกลับมาตรงนี้คุณก็ต้องมาทำ short term ครับ มองแบบเกมต่อเกมไปแล้ว และก็เล่นตามวิธีการที่มันควรจะเป็นวันไหนเข้าทางจบวันไหนไม่เข้าทางก็มีโอกาสโดนได้เหมือนกัน แต่ว่าที่มันเปลี่ยนแปลงได้เร็วเพราะอะไร เพราะแค่ปรับวิธีการเล่นบอลให้น้อยจังหวะลง ผู้เล่นของเมืองทองมีคุณภาพในการครอบครองบอลจากการทำงานที่มาริโอปลูกฝังมาอยู่แล้วครับ มันเลยไม่ได้ยาก ซึ่งวันเราก็เห็นแล้วว่าสถานการณ์ในการครอบครองบอลเนี่ยผมเชื่อเลยว่าโค้ชอุทัยเองเนี่ยแทบไม่ต้องไปนั่งลงรายละเอียดเลย เด็กรู้ถึงขนาดว่าต้องแก้ไปตรงไหนเมื่อโดนบีบฝั่งไหนด้วยซ้ำไป แต่เหลืออย่างเดียวคือไปใส่เนี่ยครับใส่พื้นที่จะโจมตี ว่าประจวบจะหลุดจะลอยตรงไหนแล้วเขาก็ทำได้แค่นั้นเองครับเพราะคุณลองดู คนที่ยิงประตูได้ สองลูก คือไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติเลยและเป็นจังหวะโต้ล้วนๆนะครับ ลูกของปรเมศก็โต้อีก ฉะนั้นฟุตบอลของเมืองทอง นี่แหละครับไม่มีกองหน้าตัวเป้า ก็ต้องใช้วิธีการ ทิ้งบอลยาวเล่นหลังลายเกมรับ ซึ่งทำได้ดีมากและก็เนี่ยครับลูกเปิดด้านข้างครับ คุณมีปีกอย่างเจริญศักดิ์ที่เปิดบอลได้ดี แต่ว่าคุณเอาปีกไปใช้ เล่นตัดใน เอาป๊อปมาเล่นฝั่งขวาเอาเจริญศักดิ์มาเล่นฝั่งซ้ายมันก็เสียของครับเนี่ยลูกอย่างนี้ครับลูกนี้คือ เจริญศักดิ์แค่เปลี่ยนเสื้อสีขาวอะครับ ตอนใส่ชุดสมุทรปราการก็เปิดอย่างเงี้ย คือธรรมชาติของผู้เล่นบางครั้งที่มีคุณภาพแล้ว ถ้าคุณซื้อเข้ามาคุณต้องเห็นว่าเขามีคุณภาพอะไรคุณถึงเอามาใช้ แต่ถ้าคุณเอาไปทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วมันไม่ได้ แล้วคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ฟุตบอลแบบนี้ของเมืองทองยังท้าทายนะครับผมก็กล้าบอกเลยว่าเยือนแปดเกม นี่คือเกมที่จุดพลุได้ต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าคู่แข่งเห็นแบบนี้ว่าเมืองทองมาโฉมใหม่ ไม่เซตบอลแล้วอะไม่บิวอัพแล้วอะ และถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่เจอทีมในกลุ่มเดียวกัน อ่ะกูก็กักมึงเหมือนกันมึงไม่เซตกูก็ไม่เซต แล้วใครต้องเปิดเกมก่อน นั่นแหละครับคือความท้าทายใหม่ของโค้ชอุทัยเหมือนกัน ที่จะต้องมีสถานการณ์ที่ต้องครอบครองบอลบ้าง แล้วต้องตัดแล้วโต้ซึ่งเมืองทองตัดบอลเมื่อวานเนี่ย ตัดแล้วโต้คือเป็นจังหวะที่บางครั้ง ประจวบก็เสียบอลง่ายเองแต่ถ้าเกิดเป็นจังหวะที่ต้องไปเพรสซิ่งเขาแล้วตัดบอล สถานการณ์นี้ยังไม่เห็นสักเท่าไหร่ นะครับยังไม่เห็นสักเท่าไหร่ วันนี้ก็วิเคราะห์ให้เต็มๆเลยนะครับ สำหรับเมืองทอง